ตอนนี้ผมพาทุกคนมาดูนางเงือกริมทะเลกัน เป็นจุดไฮไลท์เลยแหละ เอาง่ายๆถ้าใครมากรุงโคเปนเฮเกนก็จะต้องมาชมวิวจุดนางเงือก จุดนางเงือกมีประวัติศาสตร์น่าสนใจยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งประติมากรรม The Little Mermaid ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองโคเปนเฮเกน โดยได้รับแรงบันดาลใจจากนิทานชื่อดังของฮันคริสเตียนแอนเดอร์เซน รูปเงือกเนี่ยนะครับ เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เป็นของขวัญที่คาร์ลจาคอบเซนผู้ผลิตเบียร์ชาวเดนมาร์กมอบให้แก่เมืองโคเปนเฮเกน ตั้งตระหง่านอยู่ในน้ำที่ท่าเรือลังเกลินีและคอยต้อนรับนักเดินทางสู่ท่าเรือ ฉะนั้นใครมาที่นี่นะครับ แวะมาดูได้ก็จะตั้งอยู่ริมน้ำ คนจะไปถ่ายรูปกันเยอะ วันนี้ผมก็มาเก็บภาพสวยๆให้ทุกคนได้ดู นี่ครับนางเงือกทุกคน คนก็จะมากัน ฝนมันตกลินๆไม่ได้แรง แต่ว่าก็ไม่อยากตากฝน ฝนตกแล้วอากาศยังหนาวอีก นี่แหละเป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนมาเดนมาร์กแล้วเนี่ยจุดนางเงือกน่าสนใจ ก็มาครับมาแล้วเนี่ยก็มาให้เห็นมาให้พบมาให้เจอ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีเรือเฟอร์รี่
Forty, forty.
เรือเฟอร์รี่จอดอยู่เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะ หมายความว่าเอาขยะเผาแล้วก็เป็นพลังงานไฟฟ้า ฉะนั้นโรงไฟฟ้าที่นี่เนี่ยจะเป็นมิตรต่อประชาชน ขยะที่เก็บได้เนี่ยเขาก็จะส่งตรงให้กับโรงไฟฟ้าเลยนะ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยก็คงโดนต่อต้านกัน พอสมควรจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะทั้งที แต่แท้จริงแล้วเนี่ยการกำจัดขยะที่ดีที่สุดก็คือการเผา เผายังไม่พอนะครับ เผาแล้วเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วย ยิ่งดีใหญ่